สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่ ตำบลชัยมงคลนะครับ พามาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่มีด้านหน้าอยู่ติดกับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาเลยนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองเก้าศูนย์ นะครับ แปลงที่ดินของเราคือแปลงที่ อยู่ด้านขวามือของผมแปลงนี้เลยนะครับ ปัจจุบันเป็นที่ไร่นะครับ อยู่สูงกว่า ระดับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินถึง หนึ่ง เมตรเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ วิทยาทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่ ตำบลชัยมงคลนะครับ พามาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่มีด้านหน้าอยู่ติดกับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาเลยนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองเก้าศูนย์ นะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับ หันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ อยู่ติดกับถนนวงแหวนรอบเมืองเส้นนี้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนที่อยู่ใกล้ๆกับจุดตัดบริเวณถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ นะครับ ถนนราชสีมาปักธงชัยนะครับ ห่างไปประมาณแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ แปลงที่ดินของเราคือแปลงที่ อยู่ด้านขวามือของผมแปลงนี้เลยนะครับ ปัจจุบันเป็นที่ไร่นะครับ อยู่สูงกว่า ระดับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ถึงหนึ่งเมตรเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาหาดินถมเพิ่มนะครับ เหมาะสำหรับนะครับท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินเพื่อมาประกอบกิจการต่างๆนะครับ จะมาทำเป็นหอพักบ้านพักโฮมสเตย์ต่างๆ หรือจะเป็นโกดังกระจายสินค้าโกดังกักเก็บสินค้า หรือจะมาเปิดเป็น ธุรกิจ ต่างๆได้เลยนะครับทำเป็นหอพัก ทำเป็นอพาร์ตเมนต์ หรือจะมาซื้อเก็บไว้ให้เป็นทรัพย์สมบัติในภายภาคหน้า นะครับ หรือจะมาแบ่งจัดล็อกแบ่งขายก็ได้เช่นกันนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ดินดีนะครับ เป็นที่ดินร่วนบนดินทรายนะครับ บริเวณทางเข้าตรงนี้ ทำเป็นถนนทางเชื่อมเอาไว้เข้ามายังแปลงที่ดินของเราได้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับที่ดินแปลงนี้เจ้าของได้ให้ เกษตรกรเช่าทำการ ปลูกมันสำปะหลังเอาไว้นะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ มีบางส่วนที่ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันสำปะหลังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีกหนึ่งส่วนนะครับ คือส่วนด้านหน้ายังมีการปลูกมันสำปะหลัง นะครับ แปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์ และแนวเขตชัดเจนมากๆเลยนะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แนวเขตของเราก็จะชัดเจนมาก มีเสาคอนกรีตนะครับ ให้เห็นทุกจุดทุกมุมเลยนะครับทำการรังวัด สอบเขตให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อดีของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็คือเป็นที่สูงกว่าระดับถนนด้านหน้าแปลงนะครับ แล้วก็ มี เส้นทางเข้าออกที่สะดวกมากๆนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ บริเวณ ห้างเดอะมอลล์นะครับของโคราชห่างออกมาประมาณแค่ สิบเก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ห่างจาก สามแยกปักธงชัยนะครับ ก็ประมาณ สิบห้ากิโลเมตรนะครับ แปลงนี้มีเส้นทางที่จะ เข้ามายังแปลงที่ดินได้หลายทิศทางมากๆนะครับ ถนนวงแหวนรอบเมืองสองเก้าศูนย์เส้นนี้นะครับ ก็จะ ตัดกับบริเวณถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ราชสีมา ปักธงชัย แล้วก็ถนนหมายเลขสองสี่นะครับราชสีมาเดชอุดม โชคชัยเดชอุดมนะครับ ก็จะห่างออกแปลงที่ดินของเราไปประมาณแค่เก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจาก อำเภอปักธงชัยนะครับ ประมาณแค่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ สำนักงาน เทศบาลตำบลชัยมงคลนะครับ อยู่ด้านตรงกันข้ามเลยนะครับ ห่างออกไปประมาณแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีเนื้อที่รวมอยู่ที่ สิบไร่หนึ่งงาน สิบตารางวานะครับเจ้าของก็เสนอขายนะครับในราคายกแปลง สิบแปดล้านนะครับเฉลี่ยแล้วก็จะตกอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ หากท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ดินสำหรับจะมา ประกอบกิจการการค้าการขายทำธุรกิจต่างๆทำหอพักนะครับ หรือจะมา ซื้อเก็บไว้สำหรับให้เช่าหรือจะมาทำการเกษตรหรือจะมา ทำประกอบธุรกิจต่างๆได้หมดเลยนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับที่อยู่ติดกับถนนวงแหวนรอบเมืองตรงนี้นะครับมีความกว้างของหน้าแปลงที่ดินด้านนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบห้าเมตรนะครับและมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงเลยนะครับ ยาวอยู่ที่สามร้อยสิบเมตรเลยนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านท้ายแปลงนะครับทางด้านทิศใต้ฝั่งนู้นนะครับก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับที่เป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ นะครับรูปแปลงที่ดินนะครับท่านสามารถที่จะรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงนะครับทีมงานของเรานะครับ ได้ใช้โดรนบินถ่ายทำตีเส้นให้ท่านเห็นรูปแปลงอย่างสวยงามรูปแปลงของเราก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆนะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับเป็นที่ไร่อยู่สูงมากๆนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล มากถึงสองร้อยสี่สิบสามเมตรเลยไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ สำหรับพิกัดที่ตั้งของแปลงที่ดินของเรานะครับแปลงนี้จะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโกกตะค้อนะครับ ของตำบล ชัยมงคลอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่สิบไร่หนึ่งงานสิบตารางวานะครับเจ้าของขายยกทั้งแปลงนะครับในราคาสิบแปดล้านบาทนะครับเฉลี่ยไร่ละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับท่านใดนะครับสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะ โทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานของพวกเราได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ หรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาเพื่อขอดูเอกสารก่อนก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ คือ แอท พาคิน เก้าเก้าเก้า นะครับก็สะกดด้วยตัวแอดแล้วก็ พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะครับมีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องฝาก ที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ